Awareness รายการที่ 11 นะครับ อันเนี้ยนะเป็นหัวข้อที่จะเกี่ยวข้องกับ Production และเกี่ยวข้องกับ QC นะกับ Quality หลักๆเลย นั่นคือนะฮะในส่วนของกระบวนการผลิตเนี่ยนะฮะโครงสร้างของกระบวนการผลิตนะครับเนาะมันจะเริ่มต้นด้วยการเขียน process flow chart นะครับ process flow chart คืออะไรฮะ process flow chart ก็คือขั้นตอนการผลิตนะครับนะ ของ product ของเราของ part ของเรานะซึ่งมันเป็นตัว Data เริ่มแรกเลยของกระบวนการผลิตนะฮะคุณไม่สามารถที่จะกำหนด tooling ไม่สามารถที่จะกำหนด job ไม่สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขต่างๆได้ ถ้าคุณไม่เขียน flow มาก่อนว่าเฮ้ย part ตัวเนี้ยนะมันมีขั้นตอนการผลิต อะไรบ้างกี่ขั้นตอนนะครับ ซึ่ง process flow chart นะฮะจะเป็นจุดเริ่มต้นนะของกระบวนการผลิตจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับนะซึ่งโดยทั่วไปนะฮะเราก็จะนิยมเริ่มเขียนเริ่มตั้งแต่นะเริ่มตั้งแต่การตรวจรับนะครับ เริ่มตั้งแต่การตรวจรับเลยนะครับ ตรวจรับเนาะเรื่องของการตรวจรับวัตถุดิบนะครับ มีการจัดเก็บนะครับใน warehouse นะหรือ store นะเข้าสู่อะไรฮะตรวจรับเสร็จแล้วจัดเก็บเข้าสู่เรื่องของการผลิตนะครับ ผลิตเสร็จก็มีการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบเสร็จก็มีการบรรจุนะครับ บรรจุแล้วก็ นะจัดเก็บ warehouse นะครับ แล้วก็จัดส่งนะครับหลักๆจะประมาณนี้นะครับนะแต่detail ของการผลิตกับการตรวจสอบของแต่ละองค์กรจะแตกต่างกันเนาะขึ้นอยู่กับว่า part ตัวนั้นมันต้องใช้กระบวนการผลิตอะไรบ้าง มีการตรวจถี่บ่อยแค่ไหนนะดังนั้นสิ่งสำคัญที่หัวหน้างานทุกคนต้องรู้คืออะไรเราจะต้องรู้ว่า part ตัวนี้ process flow ของมันนะครับ ขั้นตอนการผลิตเนี่ยนะมันมีกี่ขั้นตอนมันดูจากไหน หรือคุณอาจจะจำเป็นคุณอาจจะต้องนะฮะเขียน flow การผลิตเป็นด้วยนะครับเนาะนะซึ่งยิ่งถ้ามีงานใหม่เข้ามา อาจจะมีบางหน่วยงานที่โอเค มีหน้าที่ในการไปเขียน flow มาหน่อยเอ้ยงานตัวเนี้ยขั้นตอนอะไรบ้างเนาะเพราะ flow ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวนะตัวที่จะไปบอกว่าเราต้องมีอุปกรณ์ tooling อะไรบ้าง มีการตรวจถี่บ่อยแค่ไหนนะครับนะหลังจากที่คุณเขียน flow เสร็จแล้วนะครับนะมันก็จะเป็นข้อมูลที่คุณจะนำไปเขียน control plan นะครับ control plan จะเป็นเอกสารที่บ่งบอกถึงในเรื่องของการนะฮะของในเรื่องของการตรวจวัดต่างๆนะครับ ดังนั้น process flow chart นะเป็นหนึ่งในเอกสารหลักของ production จุดเริ่มต้นเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของการผลิตนะครับนะซึ่งนะครับผมขอให้เป็นการบ้านเนาะการบ้านทุกท่านนะครับว่า เนาะให้คุณไปเขียน process flow นะครับของงานสัก1 part number เนาะ นะครับยกตัวอย่างมาสักตัวหนึ่งนะ part number อะไร part name อะไร แล้วก็เขียน flow การผลิตนะครับว่างานตัวนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ จนถึงการส่งมอบเนาะ มันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเนาะมันมีขั้นตอนอะไรบ้างครับเนาะอันนี้ผมนะอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ไปทดลองเขียนกันนะครับนะวันนี้อาจจะเวิร์กช็อปไม่ทันนะครับ เอาเป็นว่าให้พวกเราได้ไปเนาะเขียนสักหนึ่ง process เนาะเป็นการบ้านนะครับ หลังจากที่คุณเขียน process flow เสร็จแล้วนะฮะ สิ่งที่คุณจะนำข้อมูลใน process flow มาทำต่อก็คือคุณต้องมาเขียนต่อว่า แล้วแต่ละขั้นตอนการผลิตตรงนี้นะ เราจะต้องมีการควบคุมอะไรบ้าง การควบคุมความหมายของผมคือ เราต้องมีการตรวจนะมีการตรวจเนาะ ตรวจในส่วนของตัว part ตัวงานที่ออกมาจากขั้นตอนการผลิตของเรา และตรวจในส่วนของ process นะหรือการตั้งพารามิเตอร์ในการผลิตนะครับว่าถ้าเป็นงานปั๊มเราจะตั้งนะค่าพารามิเตอร์เท่าไหร่ condition เท่าไหร่นะครับเนาะซึ่งการควบคุมหรือการตรวจทั้ง Product และ Process นี้นะฮะมันจะอยู่ในเอกสารที่เรียกว่า Control Plan นะครับแผนควบคุมการผลิตนะครับเนาะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง Process Flow นะครับเนาะ ทีนี้ Control Plan นะครับหมายเลข3เนาะ Control Plan นะมันจะเป็นเอกสารที่บอกว่าในส่วนของตัว Product นะในส่วนของตัว part ของเราเนาะในส่วนของตัว part นะครับและในส่วนของ Process Process ก็คือเครื่องจักรของเรานะครับ machine ของเราเนี่ยเรามีการตั้งพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ พารามิเตอร์นะหรือ condition ในการผลิตนะครับนะครับ อะไรบ้างเนาะนะซึ่งนะทุกขั้นตอนการผลิตในส่วนของ process flow chart นะครับคุณจะต้องมาเขียนต่อว่าถ้าเป็นตัว part จะต้องตรวจอะไร ถ้าเป็นตัวเครื่องจักรจะต้องมีการควบคุมค่าอะไรบ้างนะครับเนาะแต่นะฮะก่อนที่เราจะมาเขียน control plan นะครับนะมันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ แต่ในวันนี้อาจารย์ไม่ได้ลง detail ลึกนะครับ นั่นคือการประเมิน FMEA ครับ นะหรือการประเมินความเสี่ยงนะของกระบวนการผลิตนะครับ นะ FMEA นะฮะ process FMEA เราจะประเมินนะฮะเราจะประเมินหลังจากที่นะฮะ เขียน flow มาแล้วว่าในแต่ละขั้นตอนการผลิตนะครับ มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างเนาะหลังจากนั้นคุณก็มาเขียน control plan ต่อนะครับอ่ะทีนี้หน้าที่ของพวกเราในส่วนของ control plan คืออะไร คุณจะต้องใช้ control plan เป็นนะครับ ประเด็นคือคุณต้องใช้เป็นนะฮะจำไว้เลย control plan มันมีคำว่า product และมีคำว่า process นะครับนะซึ่งหน้าตาของ control plan นะครับนะ จะเป็นตัวอย่างแบบนี้เลยนะคุณลองไปดู control plan ขององค์กรคุณนะครับ ว่า control plan ขององค์กรคุณนะฮะหน้าตาเหมือนที่ตัวอย่างอาจารย์ระบุไว้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็คือตัว part นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว machine นะครับนะอ่ะ นะ อันนี้เป็น process การผลิตนะครับ ใน control plan ฉบับนี้นะครับ ตัวอย่างนี้เนาะมันก็จะบอกว่า ในส่วนของ process นะฮะการทาขี้ผึ้งด้านในแผงประตูนะครับ ในส่วนของตัว part นะครับ เรามีการวัดความหนาเนาะอันนี้ตัวผ่านอันนี้ตัว part เนาะเรามีการวัดความหนาครับ ส่วนในส่วนของตัวนะฮะเครื่องจักรนะฮะ เรามีการนะฮะวัดเรื่องแรงดันเนาะ แรงดันตัวนี้เป็นแรงดันของตัว machine นะครับ machine ที่เราใช้ในการฉีด machine ตัวนี้ก็คือนะครับเป็นปืนฉีดนะครับที่ใน control plan ก็จะมีการระบุไว้เนาะ control plan จะบอกนะครับว่าตัวอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ในการผลิตนะครับมีอะไรบ้าง เนาะนะซึ่งทั้งความหนาและแรงดันนะครับ คุณก็ต้องมีการกำหนดนะครับว่าความหนาคุณจะให้เท่าไหร่ แรงดันนะฮะให้กี่บาร์ ซึ่งทั้งความหนาและแรงดันต้องมีการตรวจวัดด้วยนะครับอันนี้มีในเรื่องของการวัดนะครับเนาะ วัดความหนาวัดความหนาโดยเครื่องวัดความหนาส่วนแรงดันครับก็ใช้ตัว pressure gauge นะครับนะ ดังนั้นทั้ง product และ process ต้องมีการวัดนะ และนะฮะการวัดต่างๆ เหล่านี้คุณต้องกำหนดความถี่ด้วยครับความถี่นะกำหนดความถี่ในการวัดนะครับนะว่าเราจะวัดทุกกี่ชั่วโมงเนาะชั่วโมงละกี่ชิ้นนะครับ และบันทึกผลการวัดลงในอะไรนะครับ บันทึกผลนะครับ บันทึก ผลการวัดลงในอะไรนะและถ้าผลการวัดไม่เป็นไปตามเงื่อนไขครับนะ กรณีนะครับ กรณีนะฮะผลวัด นะฮะ NC แล้วกันนะฮะกรณีผลการวัด NC คุณทำยังไง ถ้าเป็นตัวงาน อาจจะต้องมีการฮะ rework ถ้าเป็นตัวเครื่องจักร machine อาจจะต้องมีการหยุดลายการผลิตนะหรือทำการ reset กันใหม่นะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือ คุณต้องเข้าใจ control plan ต้องอ่านเป็นนะครับ Process flow ไม่ยากนะ Process flow มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่สิ่งสำคัญคือ control plan คุณต้องรู้ว่า คุณ อะไรคือการตรวจ Product อะไรคือการตรวจ Process นะครับนะคุณต้องแยกให้ออกนะครับนะวันนี้ผมไม่ได้มาสอนการเขียน control plan เนาะแต่ผมมาสอนว่าเอ้ย control plan มันมีประโยชน์ มันมีหน้าที่อะไรนะครับนะดังนั้นนะท่านใดที่เกี่ยวข้องกับการใช้ control plan นะฮะนะอาจารย์อยากจะให้ไปศึกษาต่อนะครับว่าเอ้ย control plan มันเขียนยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ใช้ยังไงนะจำไปเลย control plan มันตรวจแค่ 2 อย่าง ตรวจตัว part กับตรวจในเรื่องของไอตัวเครื่องจักรนะพารามิเตอร์ในการผลิตของเราเนาะ condition ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนั้นๆนะครับเนาะเราต้องมาดูครับว่าเขากำหนดไว้ตรวจเท่าไหร่ ความถี่ขนาดไหน และผลการตรวจดูในเอกสารอะไรนะครับนะแล้วก็ นะให้ Production และก็ QC นะครับดำเนินการผลิตและตรวจสอบตามเอกสาร Control Plan เท่านั้น ย้ำเลยนะฮะให้ Production กับ QC ดำเนินการผลิตและตรวจสอบตามเอกสาร Control Plan เท่านั้นนะครับเนาะถ้าคุณไปเจอว่าณตอนนี้ขั้นตอนการผลิตของคุณ หรือกระบวนการตรวจสอบของคุณนะครับ มันไม่สอดคล้องกับ Control Plan เนาะนะครับมันไม่สอดคล้องกับ Control Plan นะครับ คุณต้องไป revise ต้องไปแก้ไข Control Plan ให้มันสอดคล้องกับหน้างานจริงนะครับเนาะ Control Plan ถือว่าเป็นเอกสารที่มีความสำคัญสำหรับการผลิตและการตรวจสอบเป็นอย่างยิ่งนะครับโอเคครับนี่คือสิ่งสำคัญของ Process Flow และ Control Plan นะครับ อาจารย์เน้น Control Plan มากกว่านะครับ